พบกับผมโด่ง 46 ถึงผมจะเป็นตลกนะฮะ แต่ผมก็ไม่เคยสอบตกเรื่องหัวใจนะจ๊ะ ฮะ แล้ววันนี้นะฮะเราจะพาทุกท่านนะฮะไปชมละครกันนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับวรรณคดี ไม่สิต้องเป็นวรรณคดีฮะ แล้ววันนี้เรามาเสนอในท้องเรื่องพระอภัยมณีกันนะครับ ฮะ แล้ววันนี้เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ติดตามได้เลยครับ พบกับฉากแรกพระอภัยมณี ประธานโทษนะ
ครับ
เมื่อกี้รำเหรอครับ
รำสิครับ
ผมนึกว่าเทศกาลผีตาโขน
แซวซะหมดเลย ตัวเราพระอภัยชะนอละนอนอละนอนอเออชะเออเอยมีเมียเป็นยักษ์ชะชะชะเรากลัวยิ่งหนักชะเออเอยกลัวยักษ์จะกิน
ชะนอนะนอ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 เอย
มีลูกหนึ่งคน
ชะนอนะนอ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 
เออชะเออเอยชื่อสินสมุทรชะชะชะตัวเท่าเข็มหมุดชะเออเอย
เดี๋ยว คนอะไรตัวเท่าเข็มหมุดฮะ
คือที่แรกเกิดมาตัวเท่าเข็มหมุดแต่เดี๋ยวนี้ตัวโตเท่าปันจันแล้ว
อ๋อ
จะขัดที่จะร้อง เมื่อกี้ถึงไหนแล้วครับ
มีลูกหนึ่งคน
มีลูกหนึ่งคนชะนอละนอละนอนอนอเออชะเออเอยชื่อสินสมุทรชะชะชะตัวเท่าเข็มหมุดชะเออเอยน่ารักเสียจริง
ชะนอละนอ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 เอย
อยู่ในธรรมนี้ชะนอละนอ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 เออชะเออเอยมานานหลายปี
ชะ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 
เราอยากจะหนีชะเออเอยก็หนีทุย ชะจนหน้าเฉะแล้วเนี่ย
ขอโทษนะกำลังมัน
ตัวเราเนี่ยพระอภัยแต่เนนไม่ให้อภัย
ทำไมฮะ
ไปขโมยไข่ตุ้มเนนอยู่กับนางยักษ์มาหลายปีมีลูกหนึ่งคนนางยักษ์ก็จับมาขังไว้วันนี้เราจะหนีนางยักษ์เอ๊ะลูกเราอยู่ไหนนะสิงห์สมุทร สิงห์สมุทรลูกพ่อ
โอเคละมาปะ อยากให้คือได้กิน ผักมีวิตามิน ไม่ต้องกินกาแฟ พ่อ เลี้ยงหมดไหมอ่ะ
โหพ่อคิดถึงลูกอะสินั่งก่อนนั่งก่อนลูกโอ้ย สิงห์สมุทรลูกเราลูกรู้จักคุณลุงเขาสิ เด็กกำลังโตไง ลูกผม เนื้อเต็มมือจังเลย อะไรลูก หนูไปเก็บเองดิ ถ้าหนูจะไปอ่ะ เดี๋ยวพ่อเก็บให้
ขอบคุณค่ะ
ทำไมเลี้ยงลูกตามใจอย่างนี้ฮะ
ลูกผมลูกคนเดียวอะอยู่ด้วยกันโอ้ยลูกคนเดียวลูกคนเดียว
พ่อ เราไปอีกแล้ว
หนูก็ไปเก็บมาสิ
พ่อไม่เก็บให้หนูอ่ะ
หนูไปเก็บมา
ไม่เอาอ่ะ
ลงไปลูก เอาลูกอ่ะนี่ แหม พูดนึกขึ้นได้ เราจะหนีผีเสื้อสมุทรเสื้อผ้าเสื้อผ่อนยังไม่ได้เก็บเลย
อ่าฮะ
เดี๋ยวเราฝากลูกเราแป๊บนึงเราจะไปเก็บเสื้อผ้า
อ๋อจะฝากลูก ถ้าไปนานๆก็ได้นะฮะ
แป๊บเดียวแหละ
อ๋อ
เดี๋ยวมา
เก็บมาให้หนูหน่อย
ไปเก็บเองสิ
ไม่เอาให้น้าเก็บให้อ่ะ
เอาก็ไปเก็บเองดิ
ไม่เอาหนูไม่เอาอ่ะ หนูให้น้าเก็บให้อ่ะ น้าเก็บให้
ไปเก็บ
หนูน้าเก็บให้หนูอ่ะ น้าเก็บให้แล้ว
ไป
มาสิ
อ้าวสินสมุทรพร้อมหรือยังลูกพ่อเก็บของเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปกันเลย เป็นไงคิดลูกผมเลี้ยงยากไหม
โอ้เลี้ยงง่ายมากเลยฮะไม่ดื้อไม่ซนเลยฮะ
เนี่ยเลยลูก พ่อลืมไป แม่เจ้าเอาหินปิดปากถ้ำไว้พ่อเป็นมนุษย์ไม่สามารถยกหินออกได้
หนูเป็นลูกยักษ์หนูมีแรง นะมาช่วยยกพ่อหน่อย
ช่วยอะไรอ่ะ
เอาหนูจะทำอะไรอะลูก
จะเอาหัวพ่อทิ้งหิน
ว่าหินจะแตกหัวพ่อไปแหลกหมดเลยลูก อะไรเล่าไม่พ่อลืมไป หลังถ้ำมีทางออกไปแล้วไปออกหลังถ้ำกัน
พ่อ
อะไร
อุ้มอีก
อ่ะ เดินไปด้วยกัน
พ่ออุ้มหนูอีกนี่
เดินไปด้วยกัน
ไม่เอาหนูอยากให้พ่ออุ้มอีกอ่ะ
เฮ้ย ถ้าหนูจะกลัวอะไรเดี๋ยวเรามาตามลูกก่อน
อ่าฮะฉากต่อไปครับ
ตัวฉันเองมีนามว่า Butterfly Pencil
อะไร Butterfly Pencil
ผีเสื้อดินสอ
เขามีแต่ผีเสื้อสมุทร
โอ้แค่ผีเสื้อสมุทรก็ต้องเป็น Butterfly Notebook
ทำไมเสียงใหญ่จังอะ
เป็นผู้หญิงเสียงเบส
โอ้โอ้แล้วไปไหนมาเนี่ย
ไปสยามพารากอน
อ๋อไปเที่ยว
ไปขโมยของ
อะไร
ล้อเล่น
อ่ะ
ว่าก็ว่าเถอะฉันน่ะชอบมากเลยนะเครื่องชั่งน้ำหนักที่สยามพารากอน
อ่ะ
มันพูดได้
อ่ะพูดยังไง
ฉันเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง
อ่ะ
ขึ้นปุ๊บหยอดเหรียญปั๊บแล้วก็มีเสียงพูดว่า หนัก 45 กิโลกรัม
โอ้โหไฮโซมากเลยพูดได้ด้วย
ฉันตัดสินใจขึ้นบ้าง
นะฮะ
ขึ้นปุ๊บหยอดเหรียญปั๊บแล้วก็มีเสียงพูดว่า ทำไมไม่ขึ้นทีละคนล่ะคะ
ฮะโอ้แล้วเครื่องไปไหนแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ฉันทุบทิ้งไปแล้ว
โอ้โห โหดร้ายอ่ะแล้วซื้ออะไรมาบ้างเนี่ย
ซื้อมาหมดเลยเสื้อกางเกงรองเท้ากระเป๋าของกิน
โอ้โหเยอะแยะเลยซื้อมาให้ใครล่ะน่ะ
พี่อภัยกับสินสมุทร
อ๋อพี่อภัยกับสินสะฮะ เขาจะรู้ไหมเนี่ย
อะ ป้องอีกทาง
ลืมเขาจะรู้ไหมเนี่ยว่าพระอภัยมณีกับสินสมุทรหนีไปแล้วอ่ะ
ว่าไงนะ
อ๋อผมกำลังบ่นอยู่ว่าพระอภัยมณีกับสินสมุทรหนีไปแล้ว
หนีไปแล้ว ไม่ ฉันต้องไปตามเขากลับมา จะตามหา ไม่ว่าเธออยู่ไหน จะตามไป ให้ได้เธอคืนมา จะตามหา ถึงแม้จะไกลสุดฟ้า จะไขว่คว้า เธอมา แนบกาย
ไปเถอะอยู่แม่เจ้าหมา
เฮียภัย
ด้านไงแม่เจ้า
ไปไหนเนี่ยพ่อ
ขึ้นบนเกาะลูกไปไปไป นี่
เฮียภัยสินสมุทร
เจ้ากลับไปเถอะอาเฮออาเฮออาเฮอ
เดี๋ยว เสียงอะไรฮะ
เสียงแอคโคครับ
ฮะ
อยู่บนเกาะเสียงมันก้อง
อ๋อ
เจ้าเป็นยักษ์เราเป็นมนุษย์อยู่ด้วยกันไม่ได้หรอกอาหอกอาหอกอาหอก
แต่ข้ารักพี่พี่ต้องกลับไปกับข้าด้วยอาหุยอาหุยอาหุย
นี่ ดูฉันดิดูสภาพฉันสวยไหมสวยไหมสวยนี่แกหนังหน้าด้าน หน้าด้านมากๆเลยนี่เขาไล่กันลูกกี่รอบเป่าปีไล่แล้วก็ไม่กลับอีอ้วน นี่ดูสภาพตัวเองแหมอ้วนอย่างกับหมีควาย นี่รู้ไหมว่าพี่ไฟอ่ะเขาไม่มีทางกลับไปหาแกหรอกรู้ว่าพี่ไฟอ่ะเขาหลงเสน่ห์ฉันเขาชอบแบบเขานี่เลียวเพรียวเซ็กซี่แบบนี้ เข้าใจไหมเขาไม่ชอบคนอ้วนอย่างแกตอนนี้เขาหลงลีลาเพราะว่าฉันเนี่ยลีลาแบบว่าเด็ดนะ
รู้ไงรู้เหรอ
เฮ้ยนางยักษ์ป่าเราจะทำยังไงดี
อ๋อเฮ้ยเดี๋ยวผมอ่านในหนังสือมามันต้องเอาปี่เป่าให้ตาย
มีปีเป่าไว้ตาย
มีปี่เปล่า
อยู่นี่
ฮะนี่มันคลุย
ภาคนี้เขาใช้คุย
อ๋อเออเอาเป่าดิ
เดี๋ยวตาย
โอ้
Made in Thailand แดนดินไทยเราเก็บ การต้นเก่าเรามีแต่ของดีๆมาตั้งแต่ก่อน หมอยพี่น้อง
อะไรเนี่ยคุณเขาเป่าให้ตายไม่ได้เป่าให้เต้น
ข้าเป่าไม่เป็น
โอ้มีปี่ไหมเนี่ย
ปี อยู่นี่
แล้วทำไมไม่เป่าอ่ะ
เป่าไม่เป็น
หนูเป่าเป็น
ลูกเป่าเป็น
ครับ
ปีนี้เป่าไงลูก
ปิดให้หมดทุกรู
ปิดทุกรูครับ แล้วรูหนีเรือไว้ทำไม
เอาให้แอบดู
เป่าให้แม่เจ้าตายเต้
And mother I am sorry จักรจี้หัวใจ
ลูกสิงโต พี่อภัย ยังไงข้าก็จะรักพี่ And I will always love you. I will always love you. And I will always love you. And I
ครูคาแต่หัว